เทพค้างคาว
ลงซาซา ตกไกลๆได้หลาย เทพอีเกีย ขอให้ทีมงาน โจโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ตึง
ตึง ตึงแล้ว
ครับลำดาบ เป็นเกลียวหลายรอบ เทพ ค้างคาว
ค้างคาวมัน
ครับเป็นเกลียวหลายรอบนะครับ
ครับช่วงที่รอความชัดเจน รอเวลาจาก เทพค้างคาว กับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับ มาคุยกันกับบั้งไฟบั้งสุดท้าย นครเสาเหล้า ขอบคุณทั้งคุณพ่อผู้ใหญ่
ทีมงานของค้างคาวครับ เบิ่งเส้นควันที่ขวางตัวอยู่นะครับ ที่มันเป็นสีงอๆ ครับ สลับกับพื้นน้ำเงินครับ กำลังสิเคลื่อนเข้าไป กำลังได้ 130
130 ผ่านไป
เบิ่งองศา เบิ่งน้ำหนักการลงแล้วนะครับ เป็นรองเยอะนะครับ
พี่น้องแฟนพันธุ์เตี้ยนะครับ นครเสาเหล้ามีปัจจัยอยู่ 300,000 บาท อยากเล่น 70 เพียง นะ มันเป็นชุดน้อย เอาเข้ามาคุยนำเพิ่นเลย